สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับของ IG นะครับทำยังไงทำแบบไหนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็เอาไปทำตามกันเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-ts แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ทำการกรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิก เมื่อสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่กันก่อน หมวดหมู่นะครับก็จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram ที่เป็นบริการหลักๆทั้ง 4 อย่างนี้นะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ย่อยออกไป ในแต่ละอันก็จะย่อยออกไปแบบนี้นะครับ มันก็จะมีต่างๆเลยนะก็ให้ทุกคนทำการเลื่อนดูได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจแพลตฟอร์มอื่นนะครับบริการอื่นๆที่ไม่ใช่4แพลตฟอร์มหลักก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ เราก็จะมีให้บริการเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วนผมก็จะมาเลือกนะครับ เป็นผู้ติดตาม IG นะ ให้มาตรง IG บริการแนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงบริการนะ บริการนะครับจะมีเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์นะครับ ปั๊มวิว เพิ่มแชร์ คนคอมเมนต์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในหมวดหมู่ของบริการแนะนำให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าถูกใจไหน ส่วนผมก็จะมาเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เอาเป็นแบบที่เขาแนะนำแบบทันทีเลยนะ พอคำอธิบายขึ้นมานะครับ ทุกคนอ่านคำอธิบายกันก่อนนะครับ พออ่านแล้วน่าจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับ Copy ไประวางได้เลยนะครับ แล้วดูตรงปริมาณนะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะครับ ทุกท่านจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็แต่ขั้นต่ำของเขานะครับ อยู่ที่ 10 หรือไม่ก็ 10 ขึ้นไปผมก็ปั๊มไป 20 พอนะครับ พอค่าบริการขึ้นมานะครับ ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ทุกคนทำการรอยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ฟอล IG กันแล้วนะครับ ระบบใช้ง่ายนะครับใช้ไม่ยากเลยนะครับ บริการก็เลือกง่ายดีนะ ระหว่างที่รอนะ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันก่อนนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ รหัสออเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับถ้าออเดอร์ของทุกท่านนะครับ ไม่ยอดไม่เติมหรือว่าเติมช้านะครับ หรือว่าเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับยอดนะครับ เราก็จะก๊อปรหัสออเดอร์ตัวนี้ แล้วก็ส่งไปให้แอดมินกันนะครับ แอดมินเขาจะทำการแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้นั่นเอง เราจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับในหมวดหมู่นี้นะ มีค่าบริการบอก แล้วก็มีบริการบอกนะครับ สถานะก็บอกเรานะครับ ว่าตอนนี้ระบบเป็นยังไงนะครับ รอดำเนินการ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในหัวข้อนี้นะ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ 5 ช่องทางเลย จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารTrue Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet Crypto Perfect Money นะครับในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับ ว่าจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์ยังไงนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการ เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายหน่อยนะครับ ให้ทุกคนกรอกจำนวนเงินไปและกดเติมเงินไปนะ เดี๋ยวหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนเลยแล้วจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นั่นเองการระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ รอไม่นานแน่นอนนะครับ ทุกคนให้ทำการรอแป๊บเดียวนะครับ พอเราได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ไปดูบริการของเรา บริการของเราตัวนี้นะครับ ก็จะมีครบเลยนะครับ เหมือนหมวดหมู่เลยนะ แต่สามารถนะครับทำการติ๊กแบบนี้ได้นะครับ ติ๊กดาวเนาะ แบบนี้เลยนะครับ รอบหน้ามาใช้บริการนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาค้นหากันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถกดนี่นะครับ กดดูรายละเอียดด้านขวามือเนี่ยไปอ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์ @kmm-ts นะครับใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไปเนาะหรือไม่กดลิงก์ตรงนี้นะครับ ไม่ก็นี่ครับ QR code ด้านขวาล่างเลยนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนทำการสแกนได้เลยแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือ ก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้กดส่งตัวไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับว่าจัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนจะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy link ของคุณแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะถ้าเพื่อนนะครับเติมเงินหรือว่าฝากยอดเงินนะครับ ผ่านเข้าเว็บไซต์นะครับ ผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ อยู่ที่ 5% เลยนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็หมดแล้วนะครับในการแนะนำแต่ละหัวข้อของ KMM นะครับ ผมก็แนะนำเป็นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสิ่งที่เราทำไว้ดีกว่านะครับ ก็กลับมาดูยอดกันนะครับ ตอนนี้นะครับยอดเดิมนะครับ 385 นะครับ ให้ทุกคนทำการ refresh กันก่อนนะครับ 405 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 20 คนนะ อย่างที่ผมทำไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเพิ่มยอดฟอลของ IG นะครับ ถ้าทุกคนนะครับสนใจที่จะเพิ่มหัวใจหรือว่ายอดผู้ติดตาม หรือว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ คลิปเรียวหรือว่าวิดีโอนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับของแพลตฟอร์ม IG นะครับ หรือว่าจะใช้บริการแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลย kmm-ts.com หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เลยก็มีบริการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ถูกใจไหนก็มาจัดกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ